กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ชมรมวรรณกรรมโดกิโดกินะครับผม ใน อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับผมซึ่งเดินทางมา สิบสอง อี พี แล้วนะครับ ก็เมื่อไหร่จะเข้างานเทศกาลสักที ตอนนี้รู้สึกเหมือนผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำตัว ไม่เหมือนคนปกติเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะทำได้นอกจากนั่งรอโมนิก้า ทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกจ้องอยู่ล่ะ ผมมองไปรอบๆห้อง ทันใดนั้นผมรู้สึก ตัวว่ายูริกำลังจ้องผมผ่านขอบหนังสือ เอาแอบมองอะไรเนี่ย แต่เธอกลับ หันไปทางอื่นอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้า ลุกลี้ลุกลน ผมเข้าใจดีว่าเธอไม่มีที่ไปที่ไหนนอกจากที่นี่ แต่ก็ไม่เคยเห็นยูริเข้าหาหรือเริ่มการสนทนาให้กลมกลืนกับคนอื่นด้วย ตัวเองก่อน จึงไม่มีทางเลือกนอกจากไปเข้าหาด้วยตนเอง การทำแบบนั้นสำหรับผมตอนนี้ดูจะง่ายขึ้นนิดหน่อย ผมลุกจากโต๊ะ แล้วลงนั่งเก้าอี้ถัดจากเธอ ฉันไม่ได้อยากจะทำให้คุณรำคาญนะคะ ผ่อนคลายน่าผ่อนคลาย คุณยังไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นสักหน่อย แต่ว่า ฉันรู้ว่าคุณอยากจะจมอยู่กับความคิดตัวเอง จมอยู่กับความคิดตัวเองอย่างนั้นหรอ และคุณรู้ได้ไงว่าผมกำลังคิดแบบนั้น กันครับ คือ ส่วนใหญ่ฉันก็มักจะทำแบบนั้น เลยไม่ยากสำหรับในการคาดเดาจากท่าทางและ การแสดงออก จะ ฉันไม่ได้จ้องคุณนะคะ เอา อันนี้คือยอมรับว่าจ้องเลยเนี่ย ฉันไม่ทำเรื่องน่าขนลุกแบบนั้นหรอก เรื่องนั้น ผมว่า คุณพูดถูกนะ ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณกังวล ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ ปัญหาของคุณก็แค่ความกังวล ของเราคนที่เต็มใจเล่าความกังวลนั้นเท่านั้นเอง แน่นอนว่าพวกเขาเป็นพวกที่สบายใจมากที่สุด เวลาได้อยู่กับตัวเอง แต่ถ้าคุณอยากจะเล่าความในใจ ฉันก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะ อ่า มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ผมแค่รู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อยเกี่ยวกับ ซาโยริน่ะ ซาโยริอย่างนั้นหรอ ใช่ วันนี้เธอดูปิดกั้นตัวเองหน่อยๆนะผมถามเธอ เธอกลับไม่อยากมาระบายกับผมเลย เลยสงสัยจนทนไม่ได้ว่าอาจมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอน่ะ หืม โรแมนติกนิดๆนะคะเนี่ย เอ๋ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะไรโง่ๆออกมานะคะ โอ้ ไม่ใช่แบบนั้น ผมแค่ไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดไปน่ะ ซาโยริกับผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว ก็แค่นั้นแหละ อ่า เข้าใจแล้วค่ะ งั้นแปลว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเธอที่จะทำตัวไม่สนใจใยดีคุณเกี่ยวกับอารมณ์ของเธอ ไม่ก็บางทีผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ ทาโร่คะ โลกที่ทุกอย่างล้วนมีความหมายซ่อนอยู่ลึกๆภายใต้ทัศนคติธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นในตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะรู้จากเขาดีแค่ไหน ทุกคนล้วนมีเรื่องราวลึกลับเบื้องหลังที่ไม่ถูกเล่าขานออกมา คันทุกคนนะคะ อ่า แต่ว่าเธอคิดว่าบางทีอาจจะมีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังอย่างนั้นหรอ อืม ฉันคิดว่าซาโยริเป็นคนที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ ท่าทางภายนอกของเธอมักจะไม่ตรงกับสิ่งที่คิดอยู่ภายในหัวเสมอ และเธอคงไม่รู้ว่าตนเองต้องการอะไร ฉันสังเกตเห็นว่าวันนี้ท่าทางของเธอแปลกๆเหมือนกัน และก็รู้สึกกังวลเรื่องเธอด้วย แต่สำหรับคุณดูเหมือนเธอคงครอบครองความคิดของคุณไปแล้วมั้งคะ ก็คงเป็นแบบนั้นแหละ ซาโยริ เธอมีความหมายกับคุณมากเลยสินะคะ อ่ะ ผมคงงั้นแหละ แต่อย่าได้มองความสัมพันธ์ในแง่นั้นนะ เราแค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแค่นั้น ทันใดนั้นยูริมองเข้ามาในดวงตาของผม การแสดงออกของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความอยากรู้อยากเห็น ราวกับกำลังค้นหาบางสิ่งบางอย่าง ผมเบนสายตาของตัวเองออกไป อายชะมัด <laughs> บางครั้ง ความลึกลับของผู้คนไม่ได้ถูกบอกเล่าแม้กระทั่งกับตนเอง คุณที่ทั้งซื่อสัตย์และห่วงใยผู้อื่น อาจมีความรู้สึกที่ตัวคุณเองก็ยังไม่รู้ภายในตัวคุณก็ได้นะคะ นั่น จะคิดแบบนั้นค่ะ เธอเป็นคนที่ โชคดีมากเลยนะคะ ที่มีคุณคอยคิดแบบนั้นกับเธอ ยูริ ให้ค่าผมมากเกินไปแล้วนะครับ ผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่คิดว่าผมเข้าใจความรู้สึก ของ ตัวเองดีพอแล้วล่ะ ผมไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่า ซับซ้อนเช่นคุณนะ อะ <laughs> นั่นไม่ใช่ชมใช่ไหมครับ เป็นในสิ่งที่เป็นครับ ยังไงก็เถอะอยู่กันมาตั้งนานแล้ว ทำไม เราไม่ลองหาอะไรมา อ่านกันล่ะ เออ เท่าที่คุณโอเคนะ ครับครับ ยังไงผมก็ควรสลัดความคิดทั้งหมดนี้เอาจากหัวไปก่อนแล้วนะ เอาล่ะทุกๆคน หลังจากผ่านมาได้สักพักโมนิก้าเรียกรวมสมาชิกชมรม ทำไมเราไม่แบ่งปันกวีกันเลยล่ะ ก่อนที่ผมจะรู้ตัวทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ทุกๆคนรับกวีกลับมาผมก็เช่นกัน ผมส่งสายตาให้โมนิก้าเธอยิ้มให้ผม ผมสงสัยจังว่าเธอคุยอะไรกับซายุริกัน ผมควรโชว์กวีให้ใครก่อนดี แน่นอนครับผม <laughs> ดัมเบอร์วันของเราเอง ฮัลโหล สองสามวันมานี้การเขียนของคุณพัฒนาขึ้นมากเลยนะคะ ทุกกวีของคุณน่าประทับใจมากค่ะ และรู้สึกถึงอารมณ์ได้เลย ถึงจะอิจฉานิดๆก็เถอะ แต่ไม่คิดว่ามันเป็นพรสวรรค์ที่ฉัน มีทางได้หรอกค่ะ อยู่นี้คุณ คิดผิดเหรอครับ มันไม่เคยเป็นพรสวรรค์ที่ผมได้แต่ที่พัฒนาได้ขนาดนี้ ต้องขอบคุณ คุณครับ คุณคือแนวทางที่ผมไล่ตาม เอ่อ เหรอคะ ยูริยิ้มบางๆให้กับตัวเอง ความรู้สึกนี้ ดีใจจังมีโอกาสแบ่งปัน งานเขียนของฉันแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะรู้สึกแบบนี้ ผมจำสิ่งที่คุณพูดเมื่อวานได้นะครับ ไม่อยากที่จะเชื่อว่าคุณเก่งบางอย่างแล้วไม่เคยแสดงให้ใครเลย นั่นออกจะน่าอายนะครับ แต่ว่าบางที ไม่ใช่ว่าฉันมีทางเลือก หมายความว่ายังไงครับ เอิม ยูริยิ้มเศร้าๆ ฮัลโหลพักกลางวันฉันกินข้าวคนเดียว ดูเรื่องนั้นไหมคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะหาจุดเงียบๆและอ่านหนังสือ ที่จริง ฉันพกหนังสือสักเล่มติดตัวตลอด แต่ว่าฉันชอบอ่านมากๆก็ได้นะคะ อืม คงต้องแบบนั้นแหละ แต่ว่าหนังสือเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าทึ่งและแรงบันดาลใจ คนที่คุณอยากจะตกหลุมรัก หรือคนที่คุณคิดว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปได้ คนร่าเริงที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่เสมอ หรือคนคิดมากและตัวสร้างปัญหาที่ค้นพบความลึกลับของชีวิต เมื่อคุณมองมันแบบนั้น ฉันถูกห้อมล้อมด้วยผองเพื่อนทุกทุกวัน รู้ไหมคะ เพื่อนที่ไม่หัวเราะใส่ฉัน ไม่แซวฉันที่เว้นระยะตลอดเวลา ไม่เล่นตลกกับร่างกายแบบนี้ และ <coughs> ไม่เกลียดฉันที่ทำเหมือนรู้ไปซะทุกเรื่อง เอาพูดแบบนั้นกับเธอเหรอ ฉันไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องนะคะ ทาโร่ ตรงกันข้าม ฉันไม่รู้อะไรเลยต่างหาก ไม่รู้วิธีคุยกับคนอื่น ไม่รู้วิธีทำให้คนอื่นมอง ฉันเหมือนคนปกติ ไม่รู้แม้แต่วิธีทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันรู้สึกแบบนั้นนะคะ ที่ฉันทำได้ ก็แค่เขียนและอ่าน จนถึงตอนนี้ ฉันจึงเริ่มแบ่งปันกับคุณ ถึงเข้าใจสิ่งที่ฉันคาดไปตลอดเวลา แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ค่ะ ผิดแล้ว ให้อดทนและเคารพฉัน ก็สำคัญมากๆกับฉันแล้วค่ะ ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนที่เข้าใจยากนะคะ ทาโร่ พูดช้าเกินไป คิดทบทวนตัวเองตลอดเวลา คิดมากเกินไป แต่ทุกๆครั้งแล้ว คุณยังทำตัวเหมือนฉันเหมือนกับคนอื่นๆตลอดเวลา หายากที่ฉันจะรู้สึกพอใจกับตัวเองเวลาคุยกับคนอื่น นั่นคือทำไมทุกๆครั้งเวลาฉันพูดกับคุณ รู้สึกมีความสุขมากๆ เข้าใจแล้วครับ ผมปฏิบัติในสิ่งที่คุณสมควรได้รับครับยูริ ถ้าคนอื่นไม่คิดแบบนั้น <laughs> ช่างแม่งสิครับ <laughs> คือผมเข้าชมรมนี้หวังว่าจะหาเพื่อนได้ <coughs> และผมบอกได้เลยว่าอย่างน้อยผมก็สำเร็จถึงภารกิจแล้ว หรือไม่ครับ อ่ะ อืม ถ้าจะแบบนั้น ค่ะ เราเป็นเพื่อนกันจริงๆ แล้วใช่ไหมคะ ยูริกดหัวลงมือ แต่คราวนี้เธอยิ้มด้วยใจจริง คุณอยากโชว์กวีของคุณให้ผมอ่านไหมครับ ค่ะ ค่ะ ได้ให้คุณด้วยให้ฉันได้ให้คุณด้วยค่ะ โอ้โห ยาวเหยียด มีหน้าสองไหมเนี่ย โอเค ไม่มี <coughs> วิญญาณภายใต้แสงไฟ บทที่สอง เส้นผมของฉันเลื้อยไปมาส่องสว่างภายใต้แสง สีอำพัน เปรียบดังอาบแสงนั้น ในระยะไกล แสงสีฟ้า เขียว กำลังกระพริบ ร่างหนึ่ง ได้ตัดผ่านระหว่างฉันและ แสงเหล่านั้น เงาดำนั้น ได้ ขวางแสงทั้งสองอันน่าขนลุก หัวใจของฉันเต้นกระหน่ำ ร่างเงานั้นขยายใหญ่ขึ้น ใกล้เข้ามา และใกล้เข้ามา ฉันกางร่มของฉันให้เงานั้น กำบังฉันจากการมองเห็น แต่มันก็ สายไปเสียแล้ว เขาเข้ามาที่แสงไฟริมถนน ฉันอ้าปากชะงาบและหุบร่มลง แสงไฟริมถนนกระพริบ หัวใจฉันเต้นกระหน่ำ เขายกแขน ของเขาขึ้น เวลาหยุดลง สิ่งเดียวที่ยังคงบ่งบอกถึงการเคลื่อนไหว มีเพียงแสงสีเหลือง อำพันที่กำลังกระพริบ สู้กับแขนที่ยื่นออกมาของเขา แสงไฟที่กระพริบ ดังจังหวะหัวใจที่ใครมอง แสงไฟที่กระพริบดังจังหวะหัวใจที่ โครมครางของฉัน เขาแย่ฉันที่ยอมจำนนต่อความ ลึกตองหวม คุณเคยได้ยิน ความรู้สึกอบอุ่นของวิญญาณ มาก่อนไหม ยอมแพ้ต่อการเข้าใจ ฉันหัวเราะ ความเข้าใจนั้น ถูกตีค่าสูงเกินไป ฉันจับมือของเขา การกระพริบ หยุดลง วิญญาณเป็นสีฟ้าเขียว หัวใจของฉันเป็นสีอำพัน โอ้ my god อ่านยากมาก คุณ หลังอ่านกวีจบ ผมยื่นคืนไปให้ยูริ แต่แทนที่จะหยิบมันไป เธอกลับมองไปทางอื่น คุณไม่ชอบเหรอคะ ฮะ ไม่ไม่ไม่มีทาง ผมแค่ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี ถึงกวีของยูริมักจะคลุมเครือเสมอ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ยากที่จะตีความเท่าไหร่ แต่ถ้าหากฉันสามารถอธิบายอันนี้ได้ตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ผมพอเข้าใจอยู่ ยูริใช้เวลาที่จะพูดนานกว่าปกติ บทกวีนี้มีความหมายกับคุณมากเลยสินะครับ ยูริพยักหน้า ถึงผมจะหาคำพูดดีๆไม่ได้เลยแต่ว่าผมดีใจที่คุณแบ่งปันมันกับผมแล้วครับ ขอบคุณมากครับ และผมหวังว่าจะได้ใช้เวลาร่วมกันอีกนะ ถึงผมจะไม่สามารถสื่อสารทางสายตาได้ แต่ผมก็เห็นรอยยิ้มจางๆบนบนริมฝีปากของยูริ และผมก็พยายามที่จะส่งบทกวีกลับไปให้เธออีกครั้ง แต่ยูริกลับกุมมือของผมและดันบทกวีกลับมาทางผมแทน ผมลังเลที่จะตอบโต้สัมผัสอันอบอุ่นของเธอ กวี เอ่อ คุณเอา อีกครั้งที่ยูริพูดให้จบประโยคไม่ได้ ผมเอาไปได้เลยหรอ ยูริพยักหน้า ด้วยความยินดีครับผม ยูริยิ้มจางๆ เหมือนต้องการให้ผมเห็นอีกครั้ง คุณทำ คุณทำให้ฉันรู้สึกดีตลอดเลยนะคะ ฉันรู้ว่าฉันเข้ากับคนไม่เก่งแต่ว่าหวังว่าบางทีฉันอาจจะตอบแทนคืนได้บ้างนะคะ ครับครับ ไม่เป็นไร ผมคิดว่าคุณทำดีแล้วล่ะ ในที่สุดยูริก็หันกลับมาหาผม ฉันคิดว่าเราควรผลัดกับคนอื่นก่อนที่โมนิก้าจะพูดอะไรนะคะ เราค่อยกลับมาคุยกันทีหลัง จริงด้วย แน่นอนครับ ด้วยเหตุนั้นยูริยิ้มอย่างอายๆให้ผม ผมกลับไปที่นั่งของตนเองแล้ว วางกวีเอาไว้ นัตสึกิ นัตสึกิก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะง่ายดี แย่ฮะ นายไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยสักนิดสินะเนี่ย พูดตามตรงไม่รู้ว่าตอนแรกฉันจะมีความหวังไปทำไมด้วยซ้ำ อ่า ผมไม่คิดว่าอันนี้มันแย่นะ ผมทำอะไรผิดไปเนี่ย คุยไม่จำเป็นต้องลึกซึ้งทุกอย่างเพื่อแสดงอะไรก็ได้นะ มันรู้สึกเหมือนนายจดจ่อกับมันจนกว่ามันจะเลิกบัดซบ <laughs> อะไรกันเนี่ยโดนด่าเฉยเลย พูดตามตรง อย่าพยายามเขียนกวีแบบนี้จนกว่านายจะอยู่ในระดับเดียวกับยูริ นัตสึกิหยุดกระทันหัน อย่าอย่าบอกนะ เอ๊ะ นายไม่ นายไม่ได้พยายามจะสร้างความประทับใจให้ยูริใช่ไหม ไม่ครับ ไม่เหลือ พูดเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ลดเสียงลงหน่อย นายรู้ว่ายูริชอบอะไรพวกความโดดเดี่ยว เพราะว่าเธอเป็นนักเขียนที่มีสวรรค์ไม่ได้แปลว่าผม เดี๋ยวผมจะมีปัญหาซะแล้วสิ ผม วันนี้ก็เครียดจนทำอะไรไม่เป็นตัวเอง ฉันพอกับนายแล้ว <laughs> นัตสึกิฝากกุยที่ผมให้เธอกลับไปกลับมาให้ผม <laughs> โดนด่าเฉยเลยอ่ะ อะไรอ่ะ ก็แค่มีไอดอล ยูริเอง เอากวี <laughs> เอากวีโง่ๆนั่นกลับไป <laughs> ถ้าจะเขียนให้ <laughs> ถ้าจะเขียนให้ใครก็อย่าเอามาให้ฉัน <laughs> อันนี้ อันนี้คือน้อยใจใช่ไหมเนี่ย อุ๊ <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมได้ รับเพื่อให้ เด็กสาวนั้น เข้ามาในแผนของผม ผมถูกกำหนดให้อยู่ในโลกแห่งความเจ็บปวดตั้งแต่แรกแล้ว เว้นแต่ผมอ่านใจได้ อย่างน้อยนะสิก็ไม่ใช่สาวที่ผมพยายามจะสร้างความประทับใจแต่ พูดแรงไปไหมอ่ะ เอาคือไม่ได้อ่านเลยเหรอ อะไร โดนงอน โดนงอนเหรอ ต่อไปเอาโมนิก้าแล้วกันนะผม สวัสดีค่ะทาโร่ คิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะเอามาแสดงใน งานเทศกาลหรือยังคะ อืม การอยู่ในชมก็เรื่องหนึ่ง แต่การไปแสดงต่อหน้าผู้ผู้คนนี่มัน ผมขอคิดมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ไม่ใช่ว่าคุณ ทำอะไร ฉันแน่ใจว่า มันต้องออกมาดีแน่ๆค่ะ ทำให้ฉันมีความสุขที่ได้เห็นแบบนั้นนะคะ ยังไงก็เถอะมาดูกวีของวันนี้กันดีกว่า แน่นอนครับ ผมปล่อยให้โมนิก้าหยิบกวีของผม ถือไว้ในมือ สไตล์ของคุณได้รับการขัดเกลามาแล้วนะคะทาโร่ ยูริสอนคุณหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ อืม คงงั้นครับ อ่ะฉันสังเกตว่าคุณ มักใช้เวลากับเธอ ฉันคิดว่าสองสามวันที่ผ่านมานี้คุณได้ยินเธอ พูดมากกว่าที่จะพูดตลอดทั้งปีอีกค่ะ ทั้งปีเลยเหรอ ก็ไม่แน่ใจว่าคุณ ทำได้ไงแต่น่าประทับใจมากค่ะ อืมเธอคงต้องใช้ความอดทนและวิธีที่จะพูดเกี่ยวกับทุกสิ่งที่อยู่ในหัวของเธอ คุณยังต้องเรียนรู้และชินกับเธอด้วยตัวเองครับ อืม คุณมีความพยายามแน่วแน่มาก เลยนะคะ คุณคงจะชอบเธอเอามากๆ เอ๋นั่น อะ <laughs> มีพิรุธสุดๆเลยนะคะรู้ไหม ใช้เวลาในห้อง ชมรมกับเธอทุกวัน อันนิยายน่าหงุดหงิดกับเธอ อืม ผมรู้สึกแย่ที่เธอเข้า สังคมลำบาก มันทำให้ผมอยากจะแน่ใจว่าเธอจะไม่ ได้อยู่คนเดียวตลอดเวลา อีกอย่างนิยายก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ค่ะค่ะก็ได้ค่ะ ไหนแล้วค่ะ งั้นก็เราระวังหน่อยนะคะ แต่ว่ายูริไม่ชินกับการเปิดใจตัวเองสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้ามีอะไรแย่ๆก็เกิดขึ้นในตอนที่เธออ่อนแอ จะเป็นอะไรที่ยากสำหรับเธอมากๆ หนังสือของเธอไม่สามารถช่วยหลบหนีความจริงทั้งหมดได้ เป็นได้แค่ผ้าพันแผล คุณพูดเหมือนผมทำร้ายเธองั้นแหละ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ถ้าจะมีอะไรคง ต้องเป็นเธอทำร้ายตัวเองนั่นแหละค่ะ ยังไงก็เถอะ ฉันจะโชว์กวีของฉันแล้วนะคะ เอาหรือยังคะ เอ่อ ครับ โอ้โห ยาวมาก กวียาวมาก หญิงสาวผู้รู้ทุกสิ่ง มีตำนานเก่าแก่เล่า ขานถึงหญิงสาวผู้เดินทางไกลไปทั่วโลก หญิงสาวผู้รู้ทุกสิ่ง หญิงสาวแสนสวยผู้ค้นพบทุกคำตอบ ทุกความหมาย ทุกเจตนารมณ์ ทุกสิ่งที่เคยถูกแสวงหา และ นี่คือตัวฉัน ขนนก เคว้งคว้างอย่างไร้จุดหมายในท้องนภาภายใต้เจตนาของกระแสลม วันแล้ววันเล่าฉันเฝ้าหาค้นหาด้วยความหวังเล็กๆแม้รู้ว่าตำนานนั้นไม่มีจริง แต่เมื่อทุกอย่าง คว้าน้ำเหลว เมื่อทุกคนเบือนหน้าหนี เรื่องเล่าขานเป็นสิ่งเดียวที่ ยังหลงเหลืออยู่ ดังดวงดาว ริบหรี่ดวงสุดท้ายที่ยังคงส่องประกายบนท้องนภา จนกระทั่งวันหนึ่งสายลมหยุด พัดพาฉันล่วงหล่น ล่วงหล่นและล่วงหล่น ตกลงไปเรื่อยๆล่วงหล่นอย่างแผ่วเบาดังขนนก ไร้ความรู้สึก ดัง ปากกาไร้หมึก แต่แล้วก็มีมือมากุมฉันระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ มือของหญิงสาวแสนสวย ฉันมองไปในสายตาของเธอและฉันก็ไม่อาจละสายตาคู่นั้นได้ หญิงสาวผู้รู้ทุกสิ่ง รู้ทุกอย่างที่ฉันคิด ก่อนที่ฉันจะได้พูดเธอตอบกลับ มาด้วยน้ำเสียงอันว่างเปล่า เราได้พบทุกคำตอบทุกอย่างล้วนมีค่าไม่ ไร้ซึ่งความหมายไร้ซึ่งเจตนารมณ์ สิ่งที่เรา แสวงหามีเพียง แต่ความเป็นไปไม่ได้ เราไม่ใช่ตำนานของเซล่าตำนานของ มิมีจริง ตำนานของเจ้ามิมีจริง และด้วยลมหายใจของเธอฉันก็ กลับลอยขึ้นไปอีกครั้งและฉันก็น้อมรับ ลมกรรโชกนั้น อืม ยังดีหน่อยนะผมที่อ่านง่ายของโมนิก้า คุณรู้ไหมคะ รู้สึกว่าการเรียนรู้และค้นหาคำตอบคือสิ่งที่ทำให้ ชีวิตมีความหมาย ไม่ทำให้ โกงชีวิตอะไรแบบนั้นนะ แต่นั้นก็แค่ความคิดของฉัน และคือเรื่องที่ฉันเขียนค่ะ เข้าใจแล้ว ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นเท่าไหร่หรอก แต่ในทางมันแทบจะ ขัดแย้งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้คำตอบนั้นทั้งหมดโลกก็จะไม่สูญเสียความหมายของมัน หรอคะ ผมว่าผมมีเรื่องหนึ่งที่สังเกตเห็นนะครับ ทุกคนในชมรมชอบเขียนเรื่องเศร้ามากกว่าความสุข <laughs> แปลกใจเหรอคะ คือแบบถ้าคุณโอเค คงไม่มีเรื่องอะไรให้เขียนสักเท่าไหร่ ว่าไหมคะ มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตสองมิติ ฉันคิดว่าคุณรู้ดีกว่าทุกคนนะคะ คุณหมายถึง หนึ่งมิติ อ่าใช่ใช่นั่นแหละ แต่ก็เถอะ นี่คือ คลิปในการเขียนของโมนิก้าวันนี้จ้า คุณเคยอายที่จะแบ่งปันงานเขียนของคุณเพราะกลัวว่ามันจะไม่ดีพอหรือเปล่าล่ะ มันอาจจะท้อแท้ที่ได้รับการตอบรับอย่างเมินเฉยในสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทลงไปอย่างมาก แต่ถ้าคุณได้พบกับคนอื่นที่สนุกในการเขียนก็แบบการแบ่งปันก็จะง่ายขึ้นมาก เพราะแทนที่จะบอกว่าการเขียนของคุณดีแย่หรือปานกลาง พวกเขาอยากจะจดจ่อกับทุกสิ่งที่หล่อหลอมให้กลายเป็นงานเขียนขึ้นนั้น และสิ่งที่คุณสามารถทำได้มากกว่า แบบนั้นทำให้กำลังใจมากกว่า และทำให้คุณอยากจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น มันแทบจะเหมือนคุณมีชมรมวรรณกรรมเล็กๆของตัวเอง เลยคิดว่าไงคะ นี่คือคำแนะนำสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ เหลือคนสุดท้ายแต่ว่าอัดมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ part นี้ก็ขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็งานชมรมก็ยังไม่ได้ไปเหมือนเดิม น่าจะ part หน้าไม่ก็สอง part นะผมจะจะเป็นอีเวนต์งานชมรม อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์แนวเศร้าๆหน่อยนะครับ ดูจากอันนี้แล้วเริ่มจะเข้าดราม่าแล้วครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้หรือว่าเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับเจอกัน part หน้าครับผม